สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมมาชมดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ Tukta คิดว่าท่านผู้ชมคงจะคิดว่าไม่เคยมีอยู่ที่อเมริกานะคะ หรือจะไม่มีเลยอยู่ที่อเมริกานะคะ Tukta ก็ทราบมาหลายปีแล้วนะคะว่ามันเหมือนดอกไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าจะดอกเล็กกว่านะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาไปดูว่าเหมือนดอกอะไรนะ คือไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ เขามีสองสีนะคะ สีแดงแล้วก็สีเขียวอ่อนๆนะคะ แต่ว่าสีเขียวอ่อนๆต้นเขาอยู่สูงมาก ไม่รู้จะเอาให้ดูได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะ คือแปลกประหลาดแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่านี่คือดอกของอะไรนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ Tukta ก็มองแล้วก็สังเกตอยู่ตั้งหลายครั้งอยู่ตั้งหลายปีนะคะเนี่ยค่ะ แต่ไม่มีโอกาส ทำคลิปวิดีโอมาอัปเดตมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้นะคะ ทายสิคะว่าดอกอะไรเนี่ยค่ะ ถ้าจะดูไปนะคะ ไม่แตกต่างจาก ต้นดอกสะแบงเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องดอกสะแบงนะคะ ที่อยู่แถวตามภาคคุณสารนะคะ ดอกสะแบงนะคะ แต่นี่เขาจะเป็นดอกเล็กหรือหรือเพื่อนๆคิดว่าคล้ายๆดอกอะไรหรือว่าต้นอะไรที่มีความคิดแตกต่าง แตกต่างจาก Tukta นะคะ ก็เขียนคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะคะ อันนี้แต่ในความคิดข่อยก็คือดอกสะแบงเด้อค่ะ เนี่ยเลยค่ะดูใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือดอกสะแบงบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกสะแบงหรือว่าดอกอะไรคะ ดูไปก็คล้ายๆ ดอกปีกแมงเม่าอยู่นะคะ แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ว้าว เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะเด็ด เด็ดให้ดูหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คือแบบ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Rocky Mountain Red Maple
สวยงามจริงๆนะคะ โน่น เดี๋ยวให้ดูวิวไกลๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยงามมากสีของเขาท่านผู้ชมค่ะ สีสันสวยงามมาก ท่านผู้ชมคิดว่าเหมือนดอกอะไรหรือว่าต้นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาไปดูสีเขียวด้วยนะคะ นะคะ นี่คือดอกที่เขาหล่นลงมานะคะ เห็นไหมคะ คล้ายๆ ดอกสะแบงสวยงามมากนะคะ ดูสิคะสวยงามมาก สีแดงอมชมพูนะคะ อมส้มอมชมพู แล้วอันนี้ก็เป็นของสีเขียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ ต้นนี้ดอกเขาหล่นก็จะหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก อุ้ยลมแรงด้วยนะคะกำลังสวยเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ เหมือนดอกสะแบงบ้านเราเลยนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ส่วนสีนี้เขาเรียกว่า Silver Maple นะคะ
สวยงามมากนะคะให้ดูใกล้ๆ
ก็มีหลายสีนะคะ แต่ Tukta เอามาให้ดูแค่สองสีนี้นะคะ
ก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ Tukta ก็เลยอยากจะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกซากุระใหญ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ อุ้ยงามอีหลีค่ะ ก็เลยอดใจบ่ได้ที่จะมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ ยังไง Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ อันไหนที่ตอบได้ Tukta ก็จะพยายามตอบนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ See you next video. Bye bye.